สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ผมไปพบผลไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าเอบิว มันเป็นผลไม้ที่มาจากต่างประเทศ ผมกินแล้วมันอร่อย ผมก็เลยอยากจะเพาะเมล็ดเขาขยายเขาด้วยการเพาะเมล็ด ไปดูด้วยกันครับว่าผลไม้ที่ชื่อว่าเอบิวเนี่ยมันเป็นยังไง และผมจะเพาะขยายเขาได้หรือเปล่า ไปชมด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือลูกเอบิวนะครับ บางคนก็เรียกว่าเอบิว บางคนก็เรียกว่าอะบิวอาบิวก็แล้วแต่นะครับ เป็นลูกแบบนี้สีเหลืองๆ ข้างในเนี่ยเป็นเหมือนวุ้น พอผมทานเข้าไป มันจะเป็นเหมือนกับเยลลี่ครับ หอมอร่อยหวาน สดชื่นมากเลยครับ เนี่ยมันมีเมล็ดอยู่ข้างใน ผมจะนำเมล็ดเนี่ยแหละครับ ไปเพาะ เนื่องมาจากภรรยาผมกินเข้าไป เธอติดใจครับ ครั้นที่จะซื้อมาใหม่ก็โดยราคาครับค่อนข้างที่จะสูงลูกหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกสิบ บาทเลยทีเดียว และก็อย่าพูดดังไปนะครับ กิโลหนึ่งสามร้อยบาท ดังนั้นเมล็ดเนี่ยจึงมีค่ามากครับ ผมนำเมล็ดเนี่ยไปขูดกับทราย เนื่องจากเขามีเมือกครับ ถ้านำไปเพาะเลยเขาอาจจะมีเชื้อราได้นะครับ ส่วนดินปลูกของผมเนี่ยผมใส่ลงไปในถุงดำแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปได้ทุกส่วนของถุงเพาะ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าผมได้นำเอาเมล็ดเอบิวที่ผมขัดด้วยทรายเรียบร้อยแล้ว ไปเพาะในกระถางปลูกเพื่อที่จะให้มันเกิดรากขึ้นมาก่อนเนี่ยนะครับ กระถางปลูกที่ผมได้เอาไปเพาะเมล็ดทั้งหมดสองกระถางครับ และตอนนี้มันก็เกิดรากขึ้นมาแล้วแบบนี้หลังจากนั้นผมก็จะเอาเมล็ดที่มันขึ้นรากมาแบบนี้ แล้วก็ขึ้นเป็นต้นอ่อนแบบนี้ เสียบลงไปในถุงเพาะที่ผมเตรียมเอาไว้ทั้งหมด สิบห้า ถุงครับ เราจะมาลุ้นกันว่าทั้ง สิบห้า ถุงนี้จะเกิดขึ้นมาหรือเปล่า เรามารอลุ้นด้วยกันนะครับ ผ่านไปเจ็ดวันครับ ผมตื่นเต้นมากครับ ดูครับต้นเอบิวเล็กๆก็เกิดขึ้นมาให้ผมเห็นแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นต้นเอบิวนะครับ ทั้งหมดขึ้นมา แปด ต้นครับ สิบห้า ต้นเกิดมา แปด ต้น ผมดีใจสุดๆเลยครับ โอ้โห นี่คือต้นเอบิวนะครับ ต้นเอบิวเล็กๆ ผมสังเกตดูนะครับว่าที่ต้นเอบิวเนี่ย ที่โคนต้นเขามันจะเป็นขนๆเป็นน้ำหนามแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเลยครับ ดีใจสุดๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีต้นเอบิวทั้งหมด แปด ต้นนะครับ ผมหวังว่าต้นเอบิวที่ผมเพาะได้นี้ มันจะเจริญเติบโตงอกงาม และผลิตผลเอบิวให้ผมได้รับประทานนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ